โอเคครับก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาลงดันในเกม Roblox เนาะ ใช้ผลมังกรนะครับ มาดูกันว่าจะไหวไหมเนี่ยผลมังกรเนาะ ผมเพิ่งซื้อมาเลยนะ ผมไม่ได้สุ่มเอานะ ผมซื้อ มันแบบมันถ้าจะสุ่มมันมีโอกาสออกยากนะครับทุกคน ผมเลย เออซื้อดีกว่าเนาะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า มาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ ในความคิดผมนะ ผมคิดว่าน่าจะไหวนะ แต่ว่าต้องมารอดูนะครับ ว่าจะไหวไหมเนาะ ผลมังกร ต้องมารอดูกันนะครับ ว่าจะไหวไหม ลงดันนะครับ <coughs> มามามา โอเคนะครับ ตอนนี้มาถึงที่ลงดันละ แต่แต่ตอนนี้ผมยังไม่กด เอ่อ สตาร์ทเนาะ โอเค กดเลย มา แปลงร่างผลมังกรแป๊บ นี่มังกรนะครับ นี่เป็นไง มังกร โอ้โห อย่างเท่อะ เหลท่อมากเลย เหลท่อก็รอเท่ เออ มาดูกันนะว่าจะไหวไหม รอให้ เอ่อ ศัตรูด้านล่างให้มันรวมกลุ่มกันก่อนนะครับ โอเค รวมกลุ่มกันละ ปล่อยไฟเลย ตูม เรียบร้อยแตก แป๊บเดียวก็เว็บที่สองแล้วนะครับ เราให้ศัตรูมันรวมกลุ่มกันก่อนนะครับ มันจะได้ ผมจะได้เผาทีเดียวเลย งั้นก็เผา ตูม เอ้ย เออ นี่ปล่อยลูกไฟไป โอเค เอ้ย ได้รับหนึ่งเพชรว่ะ ได้รับหนึ่งเพชรนะครับ เราให้ เอ่อ ศัตรูด้านล่างรวมกลุ่มกันก่อนดีกว่านะครับ เพื่อความสะดวกนะครับ เวลที่สี่แล้วนะ เหมือนเดิมนะรอให้ศัตรูรวมกลุ่มกันก่อนดีกว่านะครับ จะได้เผาทีเดียวเลย มันเผาง่ายดีนะครับ เผาเลยเผาเผาเผา เฮ้ยได้รับอีกหนึ่งเพชร เอ้ยได้รับอีกหนึ่งเพชรว่ะ เดี๋ยวขออัพค่าพลังก่อนนะครับ <laughs> ตอนนี้ศัตรูโจมตีผมไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมบินอยู่ไง แต่ในด่านลงดันเนี่ยก็จะมี เฮ้ยได้รับอีกหนึ่งเพชรนะครับ มันก็จะมีแบบศัตรูที่สามารถวาร์ปขึ้นมาได้ เออเนี่ยแบบเนี้ย ศัตรูมันวาร์ปขึ้นมาได้นะครับ บางตัวเนี่ยมันวาร์ปขึ้นมาแล้วตีแรงมากเลยนะครับ แบบเลือดผมหายเลย บางตัวนะ แบบมันโจมตียากอะ ไหนเห็นไหมมันวาร์ปขึ้นมา แบบ มันโจมตีผมได้อะแต่ว่ามัน มันยังไงอะคือมันแบบมันเล่นยากนะมังกรอะ คือมันควบคุมยากอะ แบบมันไม่ได้แค่แบบเดินทีเดียวแล้วมันจะแบบจะให้อย่างตามใจแล้วมันไม่ใช่อะ แบบ skill มันน้อยนะมังกรเนี่ย skill มันน้อยมากเลยแต่แบบถ้าหนีศัตรูแบบเนี้ยใช้ได้นะ แต่ว่า skill มันน้อยนะ แล้วพอใช้ skill หมดก็ต้องรอ cooldown ด้วยนะ cooldown แบบ cooldown นานนะครับ เดี๋ยวหนีก่อน พ่นไฟแม่งเลยตูม ไม่ตายอีกแล้วเหรอ โอ้โหดูเลือดผมดิหายไปครึ่งหลอดละ เออไม่ต้องถามนะว่าทำไมผมไม่อยู่สูงๆนะเพราะว่ามันแบบผมโจมตีมัน มันไม่ได้มันวับขึ้นมา มันวับขึ้นมาแล้วผมจะโจมตีข้างล่างไปทำไมอะ มันวับขึ้นมาแล้วก็ต้องโจมตีข้างบนใช่ไหมแต่อันนี้มันต้องโจมตีข้างล่างไง เผาเลยดีกว่า เฮ้ยได้อีกหนึ่งเพชรว่ะ ได้อีกหนึ่งเพชรเดโด พ่นไฟไป ลูกไฟนะ เว็บที่เจ็ดแล้วนะจะไหวไหมเนี่ยหืม ใช่เว็บแค่เจ็ดอะ เว็บที่เจ็ดอะดูเลือดผมที่หายไปครึ่งหลอดละ เราให้ศัตรูรวมกลุ่มกันก่อนนะ แล้วทำไมตัวมังกรมันสั่นๆแบบนี้เนี่ย <laughs> มังกรเป็นไรเนี่ย ไอ้มังกรเป็นไรเนี่ยทำไมมันสั่นๆเนี่ย เฮ้ยงงนะ <laughs> เดี๋ยวขอโจมตีข้างล่างก่อนเนี่ยมังกรมันสั่นนะเห็นไหม มังกรสั่นอะมังกรเป็นไรอะ เอ้ย ดูหน้ามังกรดิ โอ้โห มีฟันมังกรด้วยฟันมังกรแบบ ใหญ่มากอะ เผา ตูม เอาลูกไฟเผาแม่งเลย นะเว็บที่เก้าแล้วนะตอนนี้ มังกรก็สั่นไม่หยุดเลยนะเนี่ย มังกรเป็นไรเนี่ย เลือดไม่รีด้วย พอใช้ผลมังกรแล้วเลือดมันไม่รีด้วยเหรอ เกินไปเลือดไม่รีด้วยอะ ข้อเสียมันก็เยอะเหมือนกันนะพอน แบบเลือดมันไม่รีอะ แบบไม่ใช่เลือดมันไม่รีเลือดมันไม่เพิ่มตอนเลือด น้อยๆอะ มันมีข้อเสียเยอะมากอะผลมังกรแต่ก็โหดไว้ก็โหดนะ เอาเฮ้ยโจมตีโดนได้ไงเนี่ย เอาเฮ้ยเดี๋ยวเผาไปก่อนนะ เนี่ยมันโจมตีได้ไงอะโอ้มเห็นไหมมันว้าวขึ้นมาแล้วผมก็เจ็บแบบ เลือดหายไปครึ่งหลอดแล้วตัวมังกรมันก็ยาวด้วยนะ มันโจมตียากนะครับ เนี่ย โดนแค่ห่างยังเจ็บเลยอะตอนเนี้ยโอ้โห แบบ เดี๋ยวขอหนีก่อนนะครับมาข้างล่างแล้วหนีก่อนดีกว่า เอ้ย เกือบเกือบ โอ้ย วงแดงมาต่อหน้าเลย โจมตีโคตรยากอะ skill มันมีน้อยด้วยนะครับเนี่ย skill มันมีนิดเดียวเอง โอ้เลือดเลือดนี้ก็ เลือดบอสก็ถึกเกินบางทีอะ โคตรถึกอะ เออ ถึกเกินเลือดบอสอะ เอาเลือดมันก็รีนี่แต่ว่า พอเป็นมังกรแล้วเลือดมันไม่รีเหรอหรือว่าไง เอาสัก skill cooldown ซะงั้น ว่าอะไรมันจะตายเนี่ย โอ้โห รอนานมากเลยนะ โจมตีกี่ครั้งก็ไม่ตาย เอ้ย วงแดง วงแดง โอ้โห เกือบแล้ว เกือบแล้ว แปลงร่างเป็นมังกรดีไหม เป็นมังกรดีกว่า เนี่ยเห็นไหม มันโจมตีผมได้อะเห็นไหม ตัวมันยาวอะมังกรอะ พ่นไฟแม่งเลย เผาไปเลย เผาเผา เห็นไหม ผมลงมาข้างล่างแล้วแต่ห่างมันอยู่ข้างบนน่ะ ผมก็เจ็บอะดูดิ โอ้โห มันแบบ มันโจมตีทีเดียวแบบเลือดหายเหมือนกันนะ เลือดผมอะ อีกนิดเดียวก็ตายแล้ว อีกนิดเดียวเอง อันนี้แค่เว็บที่สิบนะ แบบมัน แบบมันยากมากเลยแต่ละเว็บเนี่ย อันนี้แค่เว็บที่สิบอยู่เลย แบบ โจมตียากเกินอะ โคตรยากเลยเนี่ย อีกนิดเดียวก็ใกล้ตายแล้วเนี่ย อื้อหือ อีกนิดเดียวเองอะ เฮ้ยไม่ตายหรอ มันไม่ตายอะทุกคน เฮ้ยมันไม่ตายอะ แตก แตกไหม เอ้าไม่แตกเฉย แตกก็แตกก็สวย ได้รับแค่เพชรเดียวเอง แปลงร่างเป็นมังกรดีกว่านะ อืม เพื่อความปลอดภัยเนาะ เผา ตูม เออ พ่นไฟไป นี่ โอ้โห ตายเยอะเหมือนกันนะ พ่นไฟไปทีเดียวอะ คำรามถึงไหมเนี่ย ไม่น่าถึงนะ พ่นไฟดีกว่า ตูม เอามันยังไม่ตายอีกเหรอ ถึกเกิน รอให้มันรวมกลุ่มเหมือนก่อนนะครับ จากนั้นก็เผา ตูม อือหือ ตายเยอะเหมือนกันนะ เหลือสองตัวสุดท้ายนะครับ ไม่สุดท้ายหรอก ในในเว็บเนี้ยเหลืออีกสองตัวนะครับ พ่นไฟไป พ่นไฟเป็นลูกๆค่ะ เอาไม่ตายเหรอ มันจะถึกไปไหนวะเนี่ย โอเค ตายละ โอ เอฟ ที่สิบสามแล้วนะครับ ในสมองมังกรไม่มีอะไรเลย <laughs> ในสมองมังกรไม่มีอะไรเลย พ่นไฟไปเลย ตูม แตก แตกเยอะอยู่นะ แตกเยอะอยู่นะ โห พ่นไฟทีเดียวแตกหมดเลยเหรอ โอ้โห ด่านนี้มีสิบสองตัวด้วย โคตรเยอะเลย พ่นไฟ ตูม ใครไม่ตายเหรอ ไม่ตายได้ยังไงกันเนี่ย ไปด่านที่สิบห้านะ เว็บที่สิบห้าเนาะ เอาอีกแล้วเหรอ โห ไอตัวที่มันโจมตีผมได้แบบลอยอยู่แบบนี้นะ เนี่ยมันโจมตีผมได้อะ โอ้โห ไม่ชอบเลย เราเผาแล้วมันไม่ตายเลยดูดิ เลือดยังเขียวอยู่เลยอะ แล้วมันอะ แปลงร่างเป็นคนดีกว่าเนาะ เอ้ย โอ้โห ดูมันโจมตีผมดิ ผมโจมตีมันเลือดแบบแทบไม่ลดเลยอะ ขนาดผลมังกรนะ โอ้โห เลือดแทบไม่รู้ เลือดแทบไม่ยุบอะ มันอะ ดูเลือดผมดิ หายไปครึ่งหลอด หายไปครึ่งหลอดไปละ โอ้โห โอ้ย เจ็บเนาะ ดูหินดิ หินโคตรใหญ่อะ เอาตาย จะตายอยู่แล้วเนี่ย เลือดมันไม่รีอะ เลือดรีช้าเกิน แปลงร่างเป็นมังกรดีกว่าเนาะ เผา เผาเลยเผา ไม่ ไม่ มันก็ไม่แตกอยู่ดีอะ เห็นไหม มันโจมตีผมได้อีกแล้วอะ โหเลือดมันแทบไม่ลดเลย ดูเลย มันโจมตีหางผมยังโดนอะ แค่หางผมแบบ เห็นไหม ใกล้ตายแล้วเนี่ย แล้วก็ตาย ทำไมเดินไม่ได้อะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตาย จะตาย จะตาย เอาเรียบร้อย โอ้ อ๋อ ยังเหลืออีกชีวิตหนึ่งนะ ตื่นไปยังเหลืออีกชีวิตหนึ่ง มาดิ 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 โอ้โห เลือดผมใกล้จะครึ่งหลอดแล้วเนี่ย หายเนี่ย เลือดผมหายเกือบครึ่งหลอดละ ดูเลือดมันดิแบบ แบบ มัน มันแบบ ถึกเกินอะ แบบ มันเกินไปบางทีอะ แปลงร่างเป็นมังกรดีกว่า บินขึ้น บินขึ้น เอ้า เออว่ะ ลืมไปยังใช้มังกรอยู่ตอนนั้น ไม่ดูตาม้าตาเรือเลย เอาใหม่นะ เอาใหม่ แปลงร่างมังกร เผา ตูม เอาอีกแล้วเหรอ โจมตีผมโดนอีกแล้วอะ จะตายแล้วเนี่ย จะตายอยู่แล้ว เธอจะตาย จะตาย เผาดีกว่าเนี่ย เผาไหม อืม เผา ตูม เฮ้ย จะตาย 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 เอาก่อน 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 ตายแล้ว เฮ้ย กดเลื่อนไม่ได้ เอา ตายนะครับ สรุปก็คือว่า ลงดันคนเดียวแบบใช้ผลมังกรยังไงก็ไม่ไหวนะครับ อย่างน้อยมีสองคนดีกว่านะครับ ลงดันคนเดียวยังไงก็ไม่ไหวนะครับ ดู ดูมันดีแบบโจมตีโคตรแรงเลยนะครับ แบบ เออ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะ